สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้เฮาจะปามาแอ่วบนดอยนะเจ้า จื้อว่าห้วยกุ๊บกั๊บนะเจ้า ดอยลูกนี้จะตั้งอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า นี่เจ้า มาดูบรรยากาศกั๋นเลย นี่จะเป๋นบรรยากาศต๋อนเจ๊านะเจ้า จะมีทะเลหมอกแบบหนาแล้วก็สวยงามมากๆ นะเจ้า ต๋อนเจ๊าเฮาก็จะตื่นมาดริปกาแฟนะเจ้า บอกเลยว่ากาแฟของเปิ้นนี่ดีมากๆ เลยเจ้า แล้วก็ตามด้วยนั่งชมวิวนะเจ้า แล้วก็จะตามด้วยข้าวต้มเจ้า นี่เจ้า นี่เป๋นวิธีก๋านดริปกาแฟนะเจ้า เฮาก็จะมีตั๋วกระดาษนะเจ้า สำหรับรอง แล้วเฮาก็จะราดน้ำร้อนไปก่อนนะเจ้า ทีนี้เฮาก็ใส่ผงกาแฟไป แล้วก็ค่อยๆ เติมน้ำร้อนลงไปนะเจ้า นี่เจ้า ระหว่างรอเจ้า เฮาก็นั่งชมหมอกและทะเลหมอกหนามากๆ เลยเจ้า บอกเลยว่าขึ้นมารอบนี้บ่มีผิดหวังเลยเจ้า ถึงแม้ว่าทางขึ้นจะลำบากนิดนึง แต่ว่าทริปนี้เฮาบ่ได้ขับรถมาเองนะเจ้า เฮาจะใจ๊รถในพื้นที่เลยนะเจ้า นั่งรถของเปิ้นมานะเจ้า บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนเจ้า เพราะเปิ้นน่ะจะคุ้นชินกับเส้นทางเจ้า อันนี้จะเป๋นบรรยากาศต๋อนเย็นๆ นะเจ้า เฮาก็จะนั่งจิบไวน์กั๋นนิดนึง ชมบรรยากาศ เพราะว่าอากาศดีมากๆ เลยนะทุกคน อากาศเย็น ลมพัดเย็นชื่นใจ๋ และเจ้า บอกเลยว่าดีเจ้า ดีมากๆ ท่านไหนมีโอกาสอย่าลืมแวะมานะเจ้า บอกเลยว่าบ่ผิดหวังแน่นอนเจ้า ตี้นี่จื้อว่าห้วยกุ๊บกั๊บนะเจ้า ต๋อนนี้ตี้พักของเปิ้นเปิดใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะเจ้า อันนี้ไปเลือกดูเลยนะเจ้าว่าตี้ไหนเหมาะสำหรับเฮาเจ้า เลือกจองกั๋นได้เลยเจ้า บอกเลยว่าถ้าขึ้นมา